สวัสดีครับทุกคน เปิดคลิปมาผมก็อยู่ที่นี่เลยนะครับ ก็คือวันนี้เราจะเล่น Squid Game กันนั่นเองวิ่งวิ่งวิ่ง เออวันนี้ผมมากับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับเขาชื่อว่ากงสุดนะครับ เขามีช่อง YouTube ของเขาด้วยนะครับ โอ้ไฟแดงครับ กงสุดผมไปไหนแล้วนะ
ค่ะ
โอเค เพื่อนยืนนิ่งเลยเมื่อกี้ อุ๊ เดียว โอเค เข้าเส้นชัยครับ ผมชนะตาแรก แล้วกงสุดเพื่อนผมรอดหรือเปล่า กงสุดอีกรอดปะนี่ไง นี่ครับ เขาเป็นเลขสามนั่นเออ ใครผลัก ไอ้นี่ผลักใช่ไหม ผมผลักมันก่อนนะ ไม่ได้ทำอะไร ตอนนี้เกมแรกคนน่าจะรอดมาเยอะอยู่ก็ก็เยอะ นี่เกมที่สองก็คือเกมแกะน้ำตาลนะครับ เออผมเลือกอันที่สี่แล้วกัน
โอ้ ได้ดาว
โอ้โห ได้ล่ม
อย่างน้อยเราได้ดาว
เขาได้ล่ม
โซเดอร์โซเดอร์
จัดไป ไปเช็ค
โซเดอร์
อ๋อไม่ไม่เอา แหลกอ่ะ เฮ้ย อุ้ย จะตายแล้ว เฮ้ย ตอนนี้ผมเสี่ยวมากเลยครับทุกคน
ใช่ครับ
ผมจะตาย น่าจะมีไฟแช็กมาบ้างนะเนี่ย โอ้ ทุกคน ผมรอด ผมรอดครับทุกคน กรมสุดรอดเปล่า
แค่ นานายวิน
เกมนี้น่าจะยังไม่มีใครตายนะครับ
Yes, me too.
เฮ้ยเราดูคนอื่นเล่นได้
ฮัลโหลอ่ะ มิวไปไปไปที่หลบภัยกันเผื่อเผื่อมันมีการต่อยกันขึ้น
ได้ได้ได้ไปที่หลบภัยไงครับทุกคน คุณกงสุลผมจะบอกอะไรคุณอย่างหนึ่ง
ครับ
คือคุณได้เป็นคนที่ได้สิทธิพิเศษในการหมุนวงล้อได้รางวัลนะครับ
ครับ
รวมถึงคุณ เอ เจ สักอย่างหนึ่งด้วย แล้วก็คุณ โอ ดับเบิลยู โอ ที่คุณมาครั้งที่แล้วนั่นแหละ ผมจะเอาเซตเดิมมานะ แล้วก็ใครที่เป็นคนใหม่ๆมาดูคลิปนี้ ผมแจกเลี้ยง Pet Simulator เก้าสิบเก้า นะครับ ใครอยากรู้รางวัลก็ ก็พิมพ์ในคอมเมนต์ในคลิปนี้ก็ได้ครับ พิมพ์แค่ชื่อตัวเอง อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ คุณมีโอกาสได้รับสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัว แบบฟรีๆ แค่คุณเขียนชื่อมา อีกอย่างผมการันตีว่าต่อให้คุณได้ที่สามหรือคุณได้ที่เท่าไหร่ ผมการันตีว่าคุณพวกคุณได้รางวัลทุกคน การันตี แต่รางวัลก็จะ drop ลงไปหน่อย ผมสุ่มครั้งที่แล้วอ่ะกงสุลนะน่าสงสารนะครับ ได้คนท้ายเลย แต่ผมก็แจกรางวัลให้เขา
ใช่ครับ เดี๋ยวแล้วของมันก็ไม่โอเคมากแต่ก็โอเคดี
ก็ดีกว่าไม่ได้แล้วกัน อย่างน้อยผมก็แจกทุกคนนะครับ รางวัลใหญ่มันผมก็เอาเท่าเทียม โอเค เข้าเรื่องต่อ มาแล้วเกมแรกมาแล้วเกมแรกมาแล้ว
ไปไป
โก โยน แปะ ไม่ผ่าน อึ๊บ ผ่าน อันนี้โยนง่ายครับ เกมโยนง่ายๆ โอ๊ะ ทะลุได้ด้วยเหรอเนี่ย เออ ด่านนี้แหละครับ หมากเก็บนี่แหละ ยากตรงด่านหมากเก็บครับ เอาแล้วทุกคน มาแล้ว ปึ๊บ เออ มา เอาจริง โอเคครับ ไม่ยากมากนะครับ หมุน ผ่านแล้ว โอเคครับ วิ่งไป ผ่านแล้วครับ ผมผ่านเรียบร้อย ผ่าน ผ่าน let's go let's go
โอ้ไม่
เพื่อนผมตายหรือเปล่า
ต้องทำอะไร ไม่ตายแน่นอน
ผมว่ากงสุลน่าจะรอดนะครับ
โอ้ยอย่าพูดเลย
ผมหากงสุลก่อน
ผมตายแล้วครับฝากไว้เองด้วยนะครับ
ตายแล้วเหรอ
ยังครับ
เล่นมาเก็บดีๆสิเพื่อน ยี่สิบแปดวิน่าจะทันนะ เขาเคยสามสิบวิอะทันทั้งหมดอะ
โอ้
คุณกงสุล สู้ๆนะ ไม่นะทุกคน
ไปแล้วเก็บไว้หน่อยครับ
ไม่นะกงสุลไม่ไม่กงสุลตายแล้วครับ เรียกเพื่อนผมตาย
เอ็มนะครับ
ตอนนี้ความหวังอยู่ที่ผมคนเดียวแล้วครับ เพื่อนผม
สงสัยว่าทำไมถึงเขาไม่ฆ่าผม
เกลือ ตอนนี้เหลือผมคนเดียวแล้วครับ
ผมไม่น่าพูด
ความหวังหมู่บ้าน โอ้เงินไหลมาเทมา ขึ้นที่สูงไว้ก่อน เผื่อมีเหตุก่อจลาจล ตอนนี้นะครับ เหลือผมคนเดียว ฝากความหวังไว้ที่ผมแล้วครับ ไอ้ศูนย์ ไอ้ศูนย์ปิดไมค์ได้เลยปิดไมค์ปิดไมค์ ศูนย์ปิดไมค์ ตอนนี้นะครับเหลือผมคนเดียว เจ้าอีเกลิงยี่ดูในมาเลยจูในจุกที่มาผมจะลองไปจะได้ไม่โดนลิขสิทธิ์สีกระซองเจ้าดูอะไรดูเลยโย อะไรอะไรแล้วซื้อแล้วซื้อ ที่ กาลิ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  กาลิกาลิ กาลิกาลิกาลิ โซเลโซเลซา โด มี เรโกอีโนกา ไป
Three.
สามคนสามคน เพื่อน ไปทางนู้นหมดเลยเหรอ สักสักคนหนึ่ง ทางนี้ ไอ้เพื่อนยากมาทางนี้ อ่ะ เพื่อนทางนี้ทางนี้ มาคนหนึ่งมาเร็วมาเร็วไอ้เพื่อนมานี่ เจ็ดหก วิ่งวิ่งวิ่ง เออผลักทำไม เอาผลักคน ตอนนี้เรารอดกันแล้วครับ เดี๋ยวหาหาหาคนอื่นอีก โอ้เออ ตอนนี้นะครับตอนที่สองปัง
Three.
สามสามสามโซนสาม สอง คนหนึ่งคนหนึ่ง คนหนึ่ง คนหนึ่งมาเตือนตรงนี้สิ ไอ้เพื่อน ปิด บรรยากาศละต้องพุช สวันเอา ผมรอดพวกเรารอดครับ นอกไม่มีใครโดนยิงหรอ โคกันหมดนะครับแต่จะไม่มีใครแตก ตรงนี้ครับ เหมือนเดิมครับ เดินอย่างนี้เหมือนเดิม ปัง
Two.
สองสองคนไอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนปิด วิ่ง รอดนะครับ เพื่อนตรงนี้คนหนึ่งเหรอเดี๋ยวช่วยมองหาไหม มีใครเกินตรงนั้นน่ะเพื่อนวิ่งไปสิ งั้นตายนะเพื่อน เพื่อนอยาก เพื่อน ไม่นะเพื่อน เพื่อน เออ หายไปแล้ว ห้องตรงนี้ก็โดนนะสิ ตรงนี้ก็น่าจะโดนนะครับ ดูจากเลขตรงนี้ ไม่ เหลือคนอยู่สิบคนครับ ตอนนี้ความหวังเขายังอยู่ในเกมไหมเนี่ยคุณกงสุลก็ยังอยู่น่าจะดูผมเล่นนะครับตรงนี้ ใช่ไหมเพื่อน อ่ะไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก ใช่ไหมเองดูเขาเล่นอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ
โอเค ตอนนี้เกมจะจบนะครับ เฮ้ยเพื่อนไปเชื่อกาดเหรอเฮ้ยกาดมันช่วยได้เออ กาดตกไปแล้วอะ ไม่ ตกไปสองคนเลยเหรอ กาดจะกาดไปช่วยกัน กาดกาดก็ตกไปตาย อีกคนนึงก็ตกไปตาย ไม่เป็นไรทุกคนผมมี กระจกดู เพื่อนเราดูได้ไม่ต้องห่วงเราจะช่วยพวกนายทุกคน ตรงนี้เพื่อน โอเคเราจะผัดกันดูนะครับ เพื่อนทางไหน เพื่อน โอเค อันนี้ใช่ไหม ว่าแล้ว เพื่อนมีอีกไหม ไม่มีแล้วแต่เรามีไง โอ้ อ้าวหมดแล้วครับ หมดแล้วเอ้ย ฮะ